เสียใจ
คือสิว่าจังซั่นบัดนี้
เอาคันบ่เล่นงวดนี่สิเสียใจนี่ เพราะว่ามันเข้าแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เข้าแล้ว มันใจส่ำใดก็
สิบเปอร์เซ็นต์
10%งวดนี้พอสักว่าคันบ่ซื้อสิเสียใจ
เสียใจ
มั่นใจ10%วันนี้ครับพ่อศักดิ์ FC ว่าให้มาตามพ่อศักดิ์หยังดิ
ตามนี้ยังละตัดเบิดแล้ว
เพิ่นว่า
ตัดเบิดแล้วเลขที่ตัว
ไปหยังคือตัดกระดอกกระเดียดให้ FC ว่านั่นน่ะว่าแทน FC ก็เลยมื้อนี้อืม
ตัดฮอดตัวมันออกพุ่นแล้ว
แม่นบ่
หกสี่
โอ้จังใดก็
ซื้อเสย
ซื้อแล้วแต่ว่าตัด
บ่บ่งวดนั้นตัดหกสี่
อ๋อ อ๋อ
ไปซื้อไว้
คุยกับเด็กก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวเลข แต่ว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่นให้ไปแล้วล่ะ มาย้ำให้ FC อีก แต่ว่ามา
ปล่อยล่างปล่อยล่าง
FC ฝากมาบอก
ปล่อยล่าง
พอเตรียมพอเตรียมว่าซั่น
มื้อนี้ มื้อนี้ปล่อยล่าง
พ่อศักดิ์
พอซัก
บนยังบ่ได้ปล่อย
บ่ทันได้ไป
บ่ทันได้ได้ปล่อยก็
เอาครับท่านผู้ชม
อ๋อ
ขาเบิด
พี่น้องครับ
มามามาปล่อยบนเลยมื้อนี้
ถ้ามารับชมตองวดครับพ่อศักดิ์พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ขาเบิดคือเก่า
งวดที่ผ่านมาครับชุดบนพ่อศักดิ์กับหาศูนย์อยู่เด้อครับพี่น้องหาศูนย์มาศูนย์หา
ค่ะ ค่ะ
ครับเอามารับชมตองวด
แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยค่ะ
งวดวันที่ 16ธันวาคม 2565ยังไงพ่อในงวดนี้
ยังยังบ่ได้ทำ
เอาคือว่าได้แล้ว
เอากระดาษ เอากระดาษมาเอาถ้าได้เฮ็ดเลย
เอา หาเห็นเอากระดาษมาครับก่อนมา
อะไรคะหนึ่งหนึ่ง
ยังบ่ได้ทำ
สองสามทับหนึ่งแป๊บหนึ่งสองสามทับหนึ่ง
นี่เด้ ทำไมตัวนี้บาดนี้บนหรือบาดนั้นมันล่างตัว
ซอย
บน
นั้น
อันนี้เด้พ่อ
เอาตัวแท้ๆเลย
ฮะ
บน นี่แล้วบนล่างเด้พ่อ้
ใช่ โอ ยโอ้ยเอามันกัน
ตอกจัน
โอ้เปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ว่าก็ยังยัง
นี่เด้งวดที่แล้วงวดที่แล้วตัวนี้
เด้
อืม
โอ้ยงวดที่แล้วเว้ยวันหนึ่งท่านว่าคุณตัวนั้น
แขวง
งวดที่แล้วนี่ครับท่านผู้ชม
เทพ
นี่ครับ
ศิรินทร์
ลักบนพ่อศักดิ์เน้นให้สามกับห้าเนาะครับเนาะชุดนี้คือพ่อศักดิ์คัดเด่นให้มาตัวร่องห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ
เขต ป้อมปราบ
ชุดล่างมามาที่พ่อ
งาน
ชุดล่างอยู่
มันบาดนี้แล้วมันสิมา
ป้อมปราบ
บนวิ่งห้า
กทม
ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ ครับ แม่นย่ำพี่น้องวิ่งห้า
บน
หนึ่ง
ตัวเดียว
เอาบนล้วนๆ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ เอาตองวด
บนล้วน
เสียงขายแล้วมัน
ครับ
ออนอุมา แซ่อื้อ
ๆเนี่ย
ตองวดเล่นพ่อหกห้าพ่อ
หนึ่งพันสามร้อยค่ะ
บ่มันหาหกนี่เนาะ
ครับผม
ไวไฟคุณคือใส่บ่ได้
ได้ค่ะได้ฟรีไส้สองสามทับหนึ่งซอยตอกจันนะคะ
ไม่มีอินเทอร์เน็ตคุณวะ
ค่ะ
ชุดบน
นี่หยังก็สิบ่มีดูแท้
ค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้เนาะ
สามกับห้านี่สิบบนบ่ครับพ่อ
ใช่ค่ะเบอร์นี้เลยค่ะ และอยากทราบว่าต้องไหว้ยังไงทำยังไง
สามกับห้าสิบบน
ก็แต่งขันห้าขึ้นรับเลยค่ะ
แต่งขันห้าขึ้นรับเลย
ค่ะ
ยังยังไม่เคยทำไม่รู้ทำไม่เป็น
ตามันคือบ่มีเลข
ดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ค่ะ
ห้ากับหกหน่วยบ่พ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้
ค่ะ
สามห้าสามหก
ไม่ไม่ไม่อธิษฐานเอาเลยค่ะ ขอเลยค่ะ
บน
ค่ะ
อืม
จ้าจ้า
โอ้ยเฮ็ดผิดแล้ว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยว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 
จาตานี้กิน
มึงแม่มันมึงพอมันก่อน
จังไหนพ่อ
ก่อนนอนค่ะหนึ่งถึงสองเม็ด
มึงพอมันก่อน
กระดาษน้อยอีกแล้ว
ก็ได้
อ่า
มึงพอมันก็
คัมพี่คัมพี่ตรงมือคัมพี่ก่อน
ค่ะนั่นแหละ กินค่ะกิน
เก้าห้าเก้าหก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พ่อศักดิ์
ค่ะ
โอ้
เอาแต่กำไรนะคะ
งวดนี้คือให้เน้นๆให้พ่อ
อืมเส้นพร้อม
ค่ะ
สิเลิก
เน้นๆเอา
เน้นเก้าห้าสาม
ต้อง
กำไรสองเนาะ
ห้าเอาพ่อปากกาแดงวงเลยนี่
กำไรสองแล้ว
ปากกาแดงเน้นนี่เพิ่นนะพ่อ
ผู้คนบ่วุ่น
ก็ยาตา
เพิ่นมาวงขีดก็ได้พ่อ
หนึ่ง
โอ้มันบ่วง
อ่าตัวย่ำมา
วงเด้
ไม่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 
อ่า
ทำทำพร้อมกันเลยค่ะ
เพราะมันสูตรตัดสูตรขีด
สูตรขีดของพ่อศักดิ์ว่า
ที่เหตุ
สูตรพ่อศักดิ์ไม่วงพี่น้อง
ได้ค่ะ
อ่าไม่มีวง
ยาตาหนึ่ง
เอาพ่อ
เอาบนไปเล่น เอาบนไปเล่น
ค่ะ
ล่างนี่พ่อ เอาล่างน้ำเนี่ย
บนบนเอาบนพ่อ
ค่ะ
เอาบนบอกพ่อ
ล่างยังบัวท่านได้คำนวณ
ค่ะ
นี่ครับพ่อในชุดบนพ่อให้
ค่ะ
FC เพิ่นเบิ่งหน่อยนี่ครับ ชุดบนมาห้าศูนย์ศูนย์ห้าบนวิ่งห้าตัวเดียว
สี่ศูนย์ห้าค่ะ
วิ่งยังพ่อวิ่งบน
หกเก้าหนึ่ง
วิ่งบนหลัก
เขียนวิ่งให้นะพ่อ
สี่หกสี่หนึ่งค่ะ
หลักสิบ สามกับห้า
อ่า หลักสิบสามกับห้า
ค่ะ
จุดเลย
ไทยพาณิชย์ค่ะ
สุดเลย
วิ่ง วิ่งวิ่ง
ค่ะ
วิ่ง
สามกับห้าแน่นอน
วิ่งสามกับห้าเลยบอกพ่อ
หลักสิบไม่ต้องกลับ
โทรมาแจ้งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูในไอ้นี่ค่ะ
เอาพ่อ หลักสิบนี่คือมั่นใจเลยบ่
อ๋อโบแมนอีก
เอาจังไหน
เอา
เอา
หมุน
เอา
มูลุยปุ้ยบาดเดียว
เอาเขียนแล้วพุ่นไปหน่อย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เลย
เอาเอาเอา
หมุนเพราะฝันหยัง
เส้นแล้วเส้นอีก
ดู
ค่
บาดนี้
ดูพอมันกันนะ
ะ
อ่าดูคัมภีร์อีก
มันก็ยังหลงหลังหลงหน้าแท้
ค่ะขอบคุณค่ะมันเป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้ก็
ครับผม อ่า
แต่แต่เก่ามัน
ฮะเห็น
สามกับเก้า
มันออกตัวหลงนี่แต่เก่า
ถ้าจะสามกับห้าจังใดนี่
อ่า
จอบก็เราก็
อ่า
ห้านั่นก็ยังว่ามันคือคือ
หลงหลง
เอาซัดๆเด้
หลงหลงผิดผิด
อืม
อพอสางวดนี้เอาให้เด็ดๆเด้อค่ะเด้
เอฟซีเขาจอบก็ยัง
หลักสิบ
อ
จอบตัวลงหมด
สามกับเก้า
หลักสิบสามกับ
อ่า
โอ
เก้าเขียนทั้งนี้
หมุน
้ย
ก็ได้พ่อสามกับเก้าก็ได้สิบ
หมุน
อ่า
หน่วยอ่าสามกับเก้า
สามกับเก้า
อ่า
สิบ
อ่า
สิบบน
สิบบน
หน่วยห้ากับหก
หน่วยห้ากับหกอ่า
ตัวเลขที่ตัวเฮ็ดตัวนั้น
หน่วยบนนี่ถูกต้องถูกต้อง
อ่า อันนี้ถือแล้วเนาะพ่อเนาะ
ทั้งสองเลย
อ่า
แห้งทั้งสอง
อันนี้คือสูตรบน
บน
แน่นอนบน
อ่า
ค่ะ
แน่นอน
เข่าเด้งวดที่แล้วของพ่อเพิ่น
แน่นอนอะยะ
นี่บ่
นี่พ่อเพิ่นเด่นสามกับหาวิ่งห้าตัวเดียว
อืม ค่ะ อ๋อ
อืมห้าศูนย์
พอซื้อบ่กลับเด้ม
อืม
ได้ยินข่าว
บ่ได้กลับมัน
บ่ได้กลับ
ตามที่กิ่งมาเฮ็ดใหม่มาเฮ็ดใหม่มันได้อันหลักสิบศูนย์กับสามงวดที่แล้ว
อ่า อ่า
ศูนย์กับสามข้างนี่ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า
ครับ
ออกใส่กัน
อืม
ไม่ต้องกลับ
อืม
บ่ต้องกลับเลยเนาะมันบ่
อะไรเงี้ยไม่ต้องกลับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฟันละไปซื้อเลขนี่ ฟันละไปที่สุดที่ผ่านมาทั้งบ่ว่าจะเป็น
ฝันแล้ว ฝันแล้วฝันแล้ว
ฝัน
แม่นบ่
ลืมแล้วลืมแล้ว
แล้ว ครับผม
ฝันแตะมือแรกแต่
อ
ฟันแต่
เฮ็ดเฮ็
ืม
มือแรก
ดต้องหุ่น
ครับ
ลืม
เริ่ม
ชื่อได้ถ้าฝันว่าเนี่ยอะไรขาชื่อได้อยู่
ค่ะ
เอาพี่น้อง
ค่ะ
หมุนคือเก่าครับ ของพ่อซักครับผม
หมุนลงมาคือเรา
มุนเลขวะนี่
อ่า
สไตล์นี่
โอ้
สไตล์นี่มันมุนอยู่แล้ว
ย
สต
สไตล์นี่
เฮ็ดว่าอย่าให้มุนกับมุนอีกคือเก่า
เอาไปเรียน แน่นอนพร้อม
สามกับเก้าครับสิบ
นี่ละบาดนี่มันกลับมาเป็น
อ่า สิบบน
ขั้นขั้นไหนไล่มันก็ไล่จังซี่เด้นี่
ค่ะ
ครับ
กับสามอีก
สาวชุดล่างท่านเดเนาะพอเนาะครับผมห้ากับหกหน่วยบน ครับผม
เอาซ้ำนั่นสี่เอาสี่เม็ดสี่เม็ดไปพันโหลด
จับคู่สามหาสามหก เก้าห้าเก้าหกเน้นที่สามหากับเก้าหาครับสองคู่เท่านั้นบนกลับตัวบ่พอซักบริกลับเด้เพราะว่าปักหลักให้แล้ว
บ่ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ
อืม
ครับผมงวดที่แล้วนี่คือวิ่งแม่นแท้พอวิ่งหาเนี่ย
เออ มันเห็ด
ได้มาแต่ใส่ได้มาแต่ใส่วิ่งหานี่
อืม
มาแตะฟัง
ไหม
อืม
เก่า
บางคำเก้า
อืม
สูตรนี่เด้สูตรของเขา
ครับ
ศูนย์สามเจ็ดหลักสิบงวดที่แล้ว
ครับ
ข้างนี้ศูนย์
อ๋อลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงตัวไหน
สองสามห้า
อ่า
สี่หกธันวา
เก้า
ครับผม
สองห้าหกห้า
บาดนีโตมันตัวมันเน้นก็คือศูนย์กับสามหลักสิบงวดที่แล้ว
อ่างวดที่แล้วบอศูนย์กับสาม
แม่น งวดนี้คือสามสองสูตรส้นสามกับเก้า
ครับ
สามกับเก้าหลักสิบ
สามกับเก้าหลักสิบ
แม่น
อืม
อะไรเนี่ย
ครับท่านผู้ชม
คืองวดนี้เด้
ถือเป็นถือ
อ่า
ภาษาก็ถือเป็นถือคำว่าถือเด็ก
เทคเป็นเทคครับผม
คำว่าถือทุบเท
ท่านบ่ถือบ่มี
กันบ่ถือก็บ่ถือก็เจ้า
บ่มีบ่มี
คำว่าถือก็ว่ามี
อ่า
บ่แม่น
อ่า คือว่ามั่นใจสี่คู่นี่เนาะพ่อเนาะ
มันใจ มันใจอายะ
กันบ่ถือแต่ว่ามันผิด
สี่คู่เท่านั้นครับพี่น้องงวดนี้
คือแปลว่ามันผิด ให้ผิดบ่ผิด
อ่า
หลักสิบ
อันนี้ยะ อันนี้ยะสับสนนะครับพอสักเขียนไหม
หลักสิบหลักสิบ
สามกับเก้าสิบบน
เออเนาะเนาะเนาะมันนั่นมัน
ห้ากับหกหลักหน่วย
เอาขีดอีกแล้วครับ
บ่บ่มันสับสน
อ่า
ขีดอีกแล้วครับไป
มันสับสนนี่
สับสนเอาทั้งพี่
เนี่ย
เอา
เอาทั้งพี่บาดนี่
อีกแล้ว
เอาทั้งพี่
บ่จบ
ครับ
เขียนนั่น
อืม
นี่ล่ะเฮ็ดให้ FC เพิ่นให้
เอา
อืม
อย่ามาให้ยังไงน่ะเด็ก
อืม
บาดนี่บอก <laughs> FC มาเฮ็ดเอาเอง
ขีดออกไปบัดนี้
อ่า
ให้ว่านั่น
เอาเอา
นี่ครับพอสักเป็นเน้นฟังนี่ครับ
ระยะรอบนี่อันนี้มันเฮ็ด
อันนี้มันเขียนให้ไหม
ค่ะ
ผิดมัน
ครับ
เลขเลขเก้ามันเก้าก็มีอยู่มันยังมาเฮ็ดเลขหาอยู่น่ะ
อ่า
แค่หารไปอยู่หุ่น
สามกับเก้าเนาะพอเนาะ
แมน
สามกับเก้าสิบบน
สามกับเก้าสิบบน
ห้ากับหกหน่วยบนพี่น้อง
ห้ากับหกหน่วยบน
โอ้
สุดบนเนาะค่ะเนาะ
คือคือจับคู่ให้เด็ดจะพองวดนี้เด็ดเด็ดสี่คู่เท่านั้น
นะ
อันแน่นอนคือเลขเลขหลักสิบ
เลขหลักสิบ
บน
รักน้อยก็แน่นอน
หลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วยกันแน่นอน
แต่ว่าหลักหน่วยมันสิมีเอาอีก
เอา
รับ
อยู่ว่าสิหมุนอุ้ยปุ้ยอีก
เอาสิเขียนอีกแล้วบัด
เอานี่ละ
เอา
เฮ้ยหมุนอีกแล้วครับ
บอกว่าแล้วท่านในสาใจเอามันสาใจรวดเต็มเต็มๆไป
เออแล้วเอา
บ่หลัก
เลยเอาเบิ่งแนวทางเพิ่นเพิ่นสิว่าเพิ่นโม่ดิ
อืม
เนาะ
เออ นั่นแหละ
นี่สิว่าเพิ่นโม่คันบ่เขียนให้บ่เบิดน่ะ
สามเก้ สิบ
เริ่มไล่แล้วบาดนี้เฮา
สามเก้าสิบบน
สิบบน หลักหน่วยสามสี่ห้าหก
โอ้ถ้าเต็มสูตรถ้า
อ๋อ
นี่ขั้นเตรียม
เต็มสูตร
ตัวมัน
สูตรมันนี่
ส
อ่า เต็มูสูตร
ตร
นี่อาญาทั้งบนบนทั้งล่างทั้ง
อ่า
เครื่องเครื่อง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างพร้อมซ้ำนี่
ล่างเครื่อง
โอ
เครื่องสามตัวหน้าสาม้ตัวท้าย
เดี๋ยวแป๊บ
แมน
ครับท่านผู้ชม
อาญาคันบ่มีออกมาบ่มีอยู่นี่แปลวันบ่ถูก
อ่า
ค่ะ
นี่แปล
ผิด
สามสี่ห้าหกถ้าเต็มสูตรเนาะพอ
ว่าผิด
ค่ะ
เตรียมสูตรสามสี่ห้าหก
สักเนาะ ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พอสักตัดชุดบนไม่แค่
ค่ะ
คันไหน
ห้ากับหกหน่วย
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอาก็ได้เขียนดูแท้
บ่เขียนบ่เขียนขั้นไหนเฮ็ดขั้นไหนไล่ให้ไล่นี่ที่บน ไล่นี่เลย
เก้านี่บอกว่า
แมน
หลุดเก้า
โหลดเก้าบน
โอ
บนงว้ดนี่
ถ้าวิ่งคือวิ่งเก้าครับผมอืม
แมน
เอาแคปหน้าจอ
แต่ว่าเอานี้บ่ได้สามกับเก้านี้บ่ได้
แคปหน้าจอนะพอเนาะ อันนี้เอาลบเพิ่นกันครับ เดี๋ยวเพิ่นจะ
งงแต่พูดทำคลิปก็งง
งงอ่า
แต่ว่าตัวเลขบ่ต้อง
นี่ครับ
เดี๋ยวก็
งงนะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
สิว่าอีกสิมุนดุยปุยว่าอีกนี่
บ่บ่
อ่า
ติ
มุนจังได๋ก็สร้างแต่ว่าตัวเลขก็ยังยืนคือเก่าก็ 3536
แมนแมน
อ่า
เนาะ
แมน
ตัวเลขก็ชัดเจน
เก้าเก้าห้าเก้าหก
แมน
มีอยู่ส่ำนี้
ชัดเจนชัดเจน
มีซัมนี่
ค่ะ
หลักสิบนี่ฟันเล่นบ่พอสักสามกับเก้านี่
พันมืออื่นนี่ว่าติลงน้ำอาจารย์แล้วอาจารย์ว่าได้เปิดท่าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้เปิด
ผม อ่า นี่ครับผม
เอาล่าไปพร้อมเมาเท่ารถ
เอาท่านผู้ชม
เดี๋ยวสองแปลงได้ล่าง
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้องนี่ครับ พอสัก
ฟันเป็นฟันรอบนี่ฟันเป็นฟัน
ปล่อยต่องวด ชุดบนครับท่านผู้ชมพี่น้อง หลักสิบบนครับสามกับเก้าพอสักเน้นนะครับ ผมหลักสิบเนี่ยหลักหน่วยห้าหก
อืม
ครับถ้าเต็มสูตรพอสักหลักหน่วยคือสามสี่ห้าหกมาได้ทั้งบนล่างครับท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่นสามสี่ห้าหก
แต่พอสักคือตัดให้แค่ห้าหกครับหากับหกหลักหน่วยบน จับคู่ให้งวดนี้เด็ดครับครับสี่คู่เท่านั้นเอาเขียนให้อีกพอสัก
เอา บ่บ่เอาบ่มันเบิดสูตรมันก็สามสี่
อ่า
ห้าหก
เขียนอีกแล้วครับ
ให้เพิ่นบอให้เพิ่นติดไว้นำนะให้ FC
หน่วย อ่า
หน่วยบน
เบิ่งนำ
หน่วยบน
อ่
แต่ว่าเฮา
นะถ้าเต็มชุด
า
มาเฮามาเน้นนั่น
หากับหก
ห้ากับ
หากำ
โอ
หก
หก้
ห้ากับหกตัวแน่น
อ่าเอาครับผม
อืมกับมาคู่เดียวหั่นล่ะมันจักคู่ใดสิมา
เอา จะไปก็เอาจังสันละตามนี่แหละค่ะสามสี่ห้าหกเลขติดเลขประกบส่วนตัวบทข้างบนเนาะค่ะเนาะ
อ่า อ่า ครับ เอาสรุปเปลี่ยนจับคู่
บ่บ่หลายคู่หรอกเขาเอาตาม
ว่าหลายคู่
โอ้ยหลายตั้งแต่
ที่เบิ่งกับเบิ่งกับฟังเป็นงงๆ
อ่า
ถ้าผู้ซื้อก็
เป็นอาจสิงงในจักหน่อย
ถ้าสิบสิบโตยี่สิบ
อืม
แต่ว่า
โตยังสิซื้อ
ความงงก็บ่ต้องงงเด้อเนาะ
ครับ อืม
ก็คือ
สามกับห้าหลักสิบโอ้สามกับเก้าหลักสิบมันสิฟันโลด
สิบบนสามกับเก้าห้าหก
อ่า อ่า
หน่วยบน แค่นั้นแล้วก็มาเลขติดมีสามสี่ห้าหกเนาะ
อืม อ่า
นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาจับคู่ที่สามห้าสามหกเก้าห้าเก้าหกแค่นี้
ครับ
เอาไม่ต้องงง
อ่า ตามนี้พี่น้องเน้น
นะคะ
งงบ่งงบ่งง
ที่ สามหาเก้าหาครับท่านผู้ชมครับ ตรงตรงๆเนาะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
ใครบ่ซื้อ
เอา
เจอกันไหมในคลิปหนะ
เสียใจนะรอบนี้ถ้าไม่ซื้อเสียใจนะ
ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับผม
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสียใจบ่